บางครั้งการที่เงินเรามันไม่เหลือ ไม่ใช่เพราะว่าเราหาได้น้อยหรือใช้กับสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่ของบางอย่างที่เราอยากได้เกินจำเป็น ไม่ได้แปลว่าต้องมีเสมอไป การใช้เงินวันนี้ก็ต้องคิดถึงตัวเองในวันพรุ่งนี้ด้วย เงินหมดแล้วซื้อใหม่ได้ยากกว่า ของไม่จำเป็นอดใจไม่ซื้อยังง่ายกว่า ก่อนจ่ายเงินทุกครั้งลองถามตัวเองว่าจำเป็นไหม หรือแค่อยากได้ชั่วคราว เงินทุกบาทมีค่า ถ้าใช้โดยไม่คิดวันหนึ่งจะคิดตอนที่เงินไม่เหลือ ความสุขจากการซื้อของอยู่ไม่นาน แต่ความเครียดจากเงินหมดอยู่นานกว่า ดังนั้นการประหยัดไม่ใช่การลำบาก แต่คือการดูแลตัวเองในอนาคต คนที่รู้จักใช้เงินไม่ใช่คนที่ไม่ใช้เงิน แต่คือคนที่ใช้เงินเป็นต่างหาก วินัยการเงินเล็กๆ วันนี้จะกลายเป็นความสบายในวันข้างหน้าของพวกเราทุกคน ก่อนจ่ายเงินทุกครั้ง ลองหยุดคิดสัก 10 วินาทีว่ามันคุ้มไหมที่เราจะซื้อมาเพิ่ม และความอยากมันอยู่ไม่นาน แต่ผลของเงินหมดมันจะอยู่นานกว่าขอให้ทุกคนประหยัดนะคะ